สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนักเรียนส่งตรงถึงบ้าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าการใช้บัน บัน แล้วก็รอหันนะคะ รอเรือสองตัวเนี่ยเราเรียกว่ารอหันนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูอุมาพรถึงขุนทศ เป็นครูสอนภาษาไทยอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าครูขมนั่นเองนะคะ ใครมีโทรศัพท์มือถือก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ คุณครูมีบทกลอนเพราะๆมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูเลยนะคะ บันทึกระลึกไว้ บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิง บรรลือเรื่อง เรื่องมายา บันไดไต่ระวัง หาดพลาดพลั้ง อาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชาควรระวัง จากกรอนที่คุณครูนะคะอ่านให้นักเรียนฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆสังเกตเลยค่ะลูก ว่ามีคำว่าบันคำว่าอะไรบ้างลูกมีคำว่าอะไรบ้างคะ มีบันทึกคำว่าอะไรอีกลูก บันดาล อันไหนอีกคะ บันเทิง คำไหนอีกคะ บรรลือ คำไหนอีกลูก บันได คำไหนอีกคะ บัญชา นะคะคำไหนอีกลูก บันดา สังเกตว่า คำที่ครูกล่าวมาเนี่ยออกเสียงบันหมดเลยแต่จะต่างกันตรงไหนรู้ไหมลูกต่างกันตรงอะไรคะ ตรงการเขียนสะกดคำนะคะอย่างเช่นบัญชานะคะยอหญิงสะกดบันดาก็จะมีบอใบไม้แล้วก็ตัวรอหันนะคะเด็กๆสังเกตคำให้ดีนะคะ จากกรอนดังกล่าวเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคุณครูเกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆคิดว่ามีเรื่องอะไรบ้างลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า นักเรียนคะจากกรอนดังกล่าวนะคะนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างลูกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือคำที่ใช้บันมอะนอบันนะคะ เรื่องที่สองนักเรียนคือคำที่ใช้บันก็คือบอใบไม้รอเรือสองตัวเนี่ยนะคะอ่านว่าบันนะคะ และสุดท้ายก็คือคำที่ใช้ตัวรอเรือสองตัวเราจะเรียกว่าหรือว่าเราอ่านว่ารอหันนะคะนักเรียนจำให้แม่นเลยนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูนะคะหลักในการใช้บันนะคะแม้จะออกเสียงเหมือนกันนักเรียนแต่มีหลักเกณฑ์ในการใช้ต่างกันดังต่อไปนี้นะคะจำให้แม่นนะคะ ข้อที่1ก็คือ คำว่าบันนักเรียนบอะนอบันเนี่ยนะคะนักเรียน คำว่าบันที่ใช้ในคำไทยส่วนใหญ่จะรับมาจากภาษาเขมรนะคะเช่นคำว่าบันได บันทึก บันดาลบันเทิงนะคะ ข้อที่2ก็คือนักเรียนการใช้บันนะคะคำนี้อ่านว่าบันนะคะจะออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะนะคะและมีเสียงสะกดในมาตรากลจำให้ดีนะคะ มีเสียงสะกดในมาตรากล เช่นคำว่าบันดา บรรทัด บรรจงเห็นไหมคะ การใช้บันคำที่ใช้บันเป็นพยางค์หน้าของคำนักเรียนส่วนใหญ่นักเรียนจะแผงมาจากคำว่าประนะคะเช่นบรรจงมาจากคำว่าประจง นะคะบรรจบ มาจากคำว่าประจบนั่นเองนะคะจำให้แม่นเลยนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ อันนี้จะเน้นย้ำเลยก็คือว่าบางคำเนี่ยนักเรียนเป็นคำไทยที่รับมาจากเขมรนะคะเช่นคำว่าบรรจง บรรจุ และคำว่าบรรจบนั่นเองนะคะคุณครูผมเน้นย้ำนะคะข้อนี้ ต่อไปค่ะมาดูคำที่ใช้รอหันกันบ้างรอเรือสองตัวเนี่ยเราจะอ่านว่ารอหันนะคะโดยจะมีหลักการดังต่อไปนี้ลูก ข้อที่1คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะนะคะและมีเสียงตัวสะกดในมาตราอะไรลูกมาตรากลนะคะเช่นอะไรคะ จัดสรรเห็นไหมคะคำว่าสรรเห็นไหมคะ อ่านว่าจัดสรรเห็นไหมคะเหมือนอยู่ในมาตรากลนั่นเองนะคะข้อสังเกตต่อไปนะคะ ข้อที่2คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนผสม เสียงอะ และมีเสียงตัวสะกดในมาตราตัวสะกดของคำนั้นยกตัวอย่างเช่นนักเรียนคำว่าอะไรลูก สรรพสินค้าเห็นไหมคะคำว่าสรรพเห็นไหมคะ จะอ่านว่าอะไรลูก สรรพสินค้า นะคะอันนี้ครูผมยกตัวอย่างนะก็คือออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้นนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะลูก เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้บัน บัน แล้วก็รอหันกันดีกว่า เห็นไหมคะ นี่ฝึกอ่านนี่ออกกำลังกายไปด้วย ฝึกอ่านไปด้วยเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ อ่ะคำแรกค่ะลูก บันดาล จะอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า บันดาล ก็คือบอะนอบัน ดออานอดานั่นเองนะคะ คำที่สองค่ะลูก บันไดนะคะ อ่านว่าอะไรลูก ก็อ่านว่าบันได อ่านตรงตัวไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าบันทึกนะคะ บันทึกเล่มหนึ่งบันทึกเล่มสองเนี่ยนะคะ บันทึกกันบ้านที่พวกเราเขียนกันเนี่ยนะคะ อ่านว่าบันทึก อันนี้อ่านตรงตัวไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะลูก บันเทิง บันเทิงคือความสนุกสนานนะคะ ก็อ่านว่าอะไรลูก บันเทิงนะคะ สังเกตว่าครูผมจะ นำ สระนะคะ นำสระให้เห็นชัดเจน พยัญชนะให้เห็นชัดเจน ตัวสะกดตัวข้างหลังเนี่ยนะคะ ให้เห็นชัดเจนเลย เด็กๆจะได้สังเกตได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะลูก บรรลือนะคะ บรรลือก็คือเสียงดังสนั่นเลยนะคะ บรรลือก็เป็นอะไรคะ อ่านว่าบรรลือนะคะ บอะนอบันลออือลือนะคะ บรรลือ ต่อไปค่ะ บรรจงนะคะ บรรจง อ่านว่า บรรจงนะคะ สังเกตค่ะลูก บอใบไม้แล้วก็รอเรือสองตัวใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าบอะนอบันนั่นเอง ข้อควรจำง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะลูก บรรดา คำนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะอ่านว่าอะไรคะลูก อ่านว่าบันดา นะคะ ต่อไปค่ะ บรรเทาก็คือทุเลาลงนะคะ บรรเทา เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าบอะนอบัน ทอเอาเทา บรรเทานะคะ ต่อไปค่ะลูก บรรจุนะคะ บรรจุใส่ภาชนะ เวลาเราอ่านเราอ่านอย่างไร บอะนอบัน จออุจุนะคะ บรรจุ ต่อไปค่ะ บรรลุก็คือประสบความสำเร็จนะคะ บรรลุเวลาเราอ่านเราอ่านยังไงลูก ก็จะเป็นบอะนอบัน ลออุรุนะคะ บรรลุ ต่อไปค่ะลูก บรรทุกนะคะ บรรทุก รถบรรทุกบรรทุกลีดเดอร์ อ๋อไม่ใช่สิ บรรทุก ไม่อยากจะให้เด็กๆง่วงอ่านว่าอย่างไรบออะนอบันทออุกอทุกนะคะรถบรรทุกนะคะ ต่อไปค่ะลูกอันนี้เด็กๆใช้บ่อยนะคะ คืออะไรคะบรรทัดนะบรรทัดไม้บรรทัดใช่ไหมคะเขียนยังไงลูกเวลาเขียนบอใบไม้รอเรือสองตัวใช่ไหมคะทออะดอทัดแต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าบออะนอบันทออะดอทัดบรรทัดนะคะ ต่อไปจ้าบรรยายนะคะบรรยายเหมือนที่เด็กๆฟังครูผมบรรยายอยู่นะคะบรรยายเวลาเราอ่านนะคะก็จะอ่านว่าบออะนอบันยออายอยายบรรยายนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรลูกอ่านว่าอะไรคะ บรรเลงนะคะบรรเลงอย่างเช่นนักดนตรีบรรเลงเพลงไพเราะมากนะคะ บรรเลงเราก็จะอ่านว่าบออะนอบันลอเองอเลงบรรเลงนะคะต่อไปจ้า อ่ะบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีจังเลยช่วงนี้อากาศหนาวเย็นใช่ไหมคะบรรยากาศเหมาะสำหรับการนอนแต่ไม่ใช่นะคะนักเรียนตอนนี้บรรยากาศก็คือเหมาะสำหรับการเรียนมากช่วงนี้นะคะบรรยากาศใช่ไหมคะเวลาเราเขียนคำอ่านหรือว่าเราอ่านเราก็จะอ่านว่า บอะนอบันยออายากออาดอกาศนะคะ ต่อไปค่ะอ่ะอีกข้อสังเกตเลยนะคะตัวรอหันคำนี้อ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าอะไรคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่านว่าสรรพคุณเห็นไหมคะศัพท์สออะบอสับนะคะเป็นพอพานสะกดก็เป็นแม่กบนะคะสรรพคุณนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูก กรรมการใช่ไหมคะเวลาเราอ่านก็อ่านก อำกรรมไปเลยนะคะไม่ใช่กอะมอกรรมนะคะอ่านว่ากอำกรรมมอะมะกอานอการนะคะต่อไปค่ะลูก คำนี้นะคะเด็กๆเห็นบ่อยนะคะอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า ไปดูกันเลยค่ะวรรณคดีเห็นไหมคะวอะนอวันนออะนะคออะคะดออีดีวรรณคดีนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูก เว้นวรรคใช่ไหมคะเวลาเราเขียนคำอ่านหรือว่าเราอ่านเราก็อ่านออกเสียงวอเอะนอเวนเวนโทเว้นนะคะวออะกอวรรค นะคะเว้นวรรค ต่อไปค่ะลูก ข้อสังเกตเห็นไหมคะรอหันจะออกเสียงอันใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าธรรมชาติเห็นไหมคะเป็นแม่อะไรลูกแม่กลมก็เป็นทออำทำไปเลยนะคะทออำทำมอะมะชออาดอชาติอ่านว่าธรรมชาตินะคะ ต่อไปค่ะลูก อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าอัศจรรย์นะคะออะดออัดสออะสะ จออะนอจันนะคะ มาฝึกอ่านกันดีกว่านักเรียนมีหลายคำเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูขมสอนมาไม่ว่าจะเป็นคำที่ใช้บันคำที่ใช้บันแล้วก็คำที่ใช้รอหันนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกในลูกโป่งสีสวยหลากสีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันคำแรกอ่านว่าอะไรลูก กรรมคำที่สองอ่านว่ากันไกรคำที่สามอ่านว่ากันโชคนะคะ คำที่สี่นะคะอ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าสวรรค์นะคะคำนี้อ่านว่าสวรรค์ใครทำความดีก็ได้ขึ้นสวรรค์นะคะตามหลักศาสนาพุทธ คำต่อไปอะไรลูกบรรลุใช่ไหมคะคำต่อไปค่ะ จัญญาคำต่อไปค่ะอะไรลูกหันษา นะคะคำต่อไปค่ะอะไรคะ ขัน นะคะขันในที่นี้ก็คืออาวุธชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปคืออะไรลูกบรรจงนะคะและสุดท้ายคือคำว่าพักนั่นเองนะคะต่อไปค่ะมาดูค่ะลูก ลูกโป่งสวรรค์มาอีกแล้วค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะลูก วรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์คำที่สองอ่านว่าอะไรคะ กิจกรรมอ่านตามครูขมไปเลยนะคะคำที่สามอ่านว่าอะไรลูก คุณธรรมนะคะคำที่สี่อ่านว่าอะไรธรรมดานะคะคำที่ห้าอ่านว่าอรรถรส คำที่หกอะไรคะลูกวรรณยุกต์นี่เหมือนกันนะคะคำที่เจ็ดอ่านว่าอะไรคะบรรทัดคำที่แปดอ่านว่าอะไรคันลองคำที่เก้าอ่านว่าอะไรคะวัฒนธรรมนะคะและสุดท้ายคือคำว่าอะไรลูกธรรมเนียมนะคะสังเกตว่าตัวรอหันเห็นไหมคะจะออกเสียงอันหมดเลยอันนี้คุณครูผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านักเรียนหลังจากที่เราเรียนบทเรียนแล้วเนี่ยคุณครูก็จะทบทวนโดยเกมนะคะ มาดูนะคะ เด็กคนนี้บอกว่าหนูเลือกเติมคำไหนดีนะ มีคำว่าบันมาให้นะคะ เรามาดูช้อยให้เลือกมีคำว่าทัด นะคะมีคำว่าใด เด็กๆลองคิดดูสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกระหว่างคำว่า บรรทัดกับบันไดคำไหนถูกดีลูกจะเติมคำไหนต่อจากคำว่าบันนี้ดีคำไหนคะ เด็กๆใครที่ตอบบรรทัดมีไหมเนี่ยยกมือเลยค่ะใครตอบบรรทัดเป็นคำที่ผิดนะคะเพราะว่าบรรทัดเขียนยังไงลูกบรรทัดจะเขียนยังไง บรรทัดจะเขียน มีตัวอะไรคะมีตัวรอหันนั่นเองนะคะคำนี้ครูขมตอบว่าบันไดนะคะบันไดเป็นคำที่ถูกใครถูกบ้างใครถูกบ้างคะ ถ้าเกิดว่าใครตอบถูกเนี่ยแสดงว่าจำที่ครูขมสอนได้นะคะ ต่อไปมาอีกสักข้อหนึ่งสิ เขาให้คำว่าบันนี้มานะคะ มีคำว่าเลง มีคำว่าทึก ระหว่างบรรเลงกับบันทึกเราจะเติมคำไหนดีนะ เติมตัวเลือกไหนลูกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเติมเลยค่ะลูกทำไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ คำไหนดีคะลูก คำว่าเลงนะคะคำตอบที่ถูกคือคำว่าเลงนะคะบรรเลงวงดุริยางค์บรรเลงเพลงกราวกีฬา นี่นะคะ บันทึกเนี่ยผิดนักเรียนจริงๆบันทึกต้องใช้ตัวไหนลูกต้องใช้บอะนอบันนั่นเองอันนี้เพิ่มเติมให้เป็นความรู้นะคะอย่าโดนครูขมหลอกนะคะผิดตอนนี้ไม่เป็นไรนักเรียนอย่าไปผิดในข้อสอบโดยเฉพาะคำนี้นะคะชอบออกข้อสอบนะ ต่อไปค่ะลูกเอาอีกสักข้อหนึ่งเนาะ คำว่าบันมาอีกแล้วจ้าต้องเน้นย้ำบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้จำได้ให้คำไหนมาบ้างบรรลุค่ะลูกและ บันดาลอ้าวคำไหนดีเนี่ยให้เวลา ติ๊กตอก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 เติมคำไหนดีลูกเด็กๆเติมได้ยังนะ ได้คำตอบหรือยังเติมลงไปแล้วนะ ดูเลยจ้า อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่บรรลุเหรอบรรลุไม่ได้เขียนแบบนี้เหรอ ต้องเป็นอะไรลูกบันดาลนะคะเอ๊ะแล้วบรรลุมันเขียนยังไงเหรอลูก คำว่าบรรลุเขียนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันบรรลุจะใช้ตัวอะไรลูกตัวรอหันนะคะ ต้องใช้บันนี้นะคะใบไม้รอเรือสองตัวนะคะ ต่อไปค่ะลูก อีกสักคำหนึ่งนะคะ คำว่าบันค่ะลูกคำว่าบัน มี ให้เลือกก็คือบรรลือ คำที่สองคือบรรจงอ้าวคำไหนดีนะให้โอกาสคิดค่ะ ติ๊กตอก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 ได้ตัวคำตอบหรือยังคะลูกได้คำตอบยังเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าตรงกับเด็กๆคิดหรือเปล่านะคะคำตอบที่ถูกก็คือบรรจงนั่นเองนะคะ ทำไมบรรลือผิดล่ะคะครูขมทำไมหนูเลือกแล้วถึงผิดจริงๆแล้วบรรลือต้องเขียนแบบนี้ค่ะลูกค่ะต้องใช้บอะนอบันนะคะจำให้ดีเลยเสียงบรรลือสนั่นดังนะคะจำง่ายๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะหลังจากที่เด็กๆดูคลิปของครูขมแล้วเนี่ยครูขมก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้พวกเราได้ดูกันนะคะได้ทำ ที่สำคัญก็คือว่าใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นก็ไม่เป็นไรเช่นเคยทำในกระดาษไปเลยข้อที่1ตอบอะไรไปเลยนะคะเขียนคำตอบที่ถูกไปเลยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ มาดูนะคะจงนำคำที่กำหนดให้เติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องมีคำว่าบรรจบบรรทุกบันทึกบันไดบันดาล บรรยากาศบรรจุบรรเทาบรรลือแล้วก็บรรพชานะคะเด็กๆคิดว่านะคะตรงกับข้อไหนนะคะข้อที่1เขาบอกว่าอะไรลูก แม่น้ำปิงวังยมน่านไหลมาจุดๆๆกันที่ปากน้ำโพนะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะเด็กๆคิดว่าน่าจะเอาคำไหนมาเติมดีลูก คำไหนดีคะ คำที่นำมาเติมก็คือ คำว่าบรรจบนะคะเพราะอะไรลูกเพราะอะไรคะบรรจบก็คือมาพบมาเจอกันนั่นเองนะคะคำไหนเราที่เรานำไปแล้วเราก็ขีดทิ้งไปเราจะได้ไม่งงทำได้ไหมคะลูกทำได้ไหมคะ ทำได้นะ ข้อที่2หน่วยจุดๆหน่วยอะไรล่ะในเนี้ยนะคะ คนชราเดินขึ้นจุดๆไอเดินขึ้นอะไรดีนะคะดาวเทียมถูกปล่อยออก ไปบนชั้นอะไรจุดๆของโลกเพื่อทำหน้าที่ด้านการสื่อสารนะคะทำทั้งหมด10ข้อนะคะไม่ยากเลยเห็นไหมคะการใช้บันบันแล้วก็รอหันนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านนะคะสามารถศึกษาได้จาก YouTube หรือว่านะคะคลิปที่ครูให้เพิ่มเติมก็ได้ใครไม่ทราบไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเดี๋ยวครูจะสอนเน้นย้ำให้อีกแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเด็กๆก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายนี่เหมือนตัวการ์ตูนที่ผมให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะด้วยความห่วงใยจากคุณครูภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ